ไหใบนี้อยู่รอดปลอดภัยมาได้ถึง 3,500 ปีครับ แต่ว่าถูกเด็กชายวัย 4 ขวบทำแตกภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยทำยังไงกับเด็กชายคนนี้มาดูกันครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับไหใบนี้โบราณมากนะฮะอายุกว่า 3,500 ปีนะครับจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่ประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเขามีแนวคิดในการจัดแสดงโบราณวัตถุแบบไม่เอาเชือกหรือว่าเอากระจกมากั้นนะครับเพราะเขาบอกว่ามันมีเสน่ห์กว่า แล้วก็คนมาดูเนี่ยได้รับประสบการณ์มากกว่าครับแล้วก็วันหนึ่งครับมีคุณพ่อครับพาลูกชายวัย4 ขวบมาดูที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับปรากฏว่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็กอะเนาะน้องเนี่ยก็ไปจับไหนี้โยกดูนะครับแล้วก็ไปส่องดูว่าข้างในมันมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าเด็กชายวัย4 ขวบคนนี้ ดันทำไหใบนี้แตกนะฮะภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับพอพ่อหันไปปุ๊บโอ้โหตกใจเลยนะครับเพราะว่าเห็นลูกชายของตัวเองเนี่ยยืนอยู่ข้างๆไห อายุ 3,500 ปีที่แตกนะครับ แต่ก็คิดในใจว่า เอ้ย อาจจะไม่ใช่ลูกชายของตัวเองหรอกที่ทำ แต่จริงๆแล้วก็คือลูกชายตัวเองนี่แหละนะครับ ทีนี้ครับทางพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็มานะครับ แล้วก็มาเจรจาบอกว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะครับ ทางพิพิธภัณฑ์จะไม่เอาโทษหรือว่าให้เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แถมยังพาทัวร์พิพิธภัณฑ์แบบพิเศษ แล้วก็แบบ VIP เลยนะครับ โอ้โห นี่คือการจัดการของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเขามองว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไหใบนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญบูรณะแล้วก็กลับมาตั้งไว้ที่เดิมนั่นเองครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ